สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนเลยนะคะวันนี้มาพบคุณพี่ตาลนะคะในรายวิชาภาษาไทยค่ะ เด็กๆหยิบแบบฝึกหัดวิชาภาษาไทยขึ้นมาเลยค่ะแล้วเปิดแบบฝึกหัดไปหน้าที่เจ็ดสิบสองนะคะ แบบฝึกหัดวันนี้นะคะคุณครูจะให้เด็กๆโยงคำให้สัมพันธ์กับภาพนะคะเป็นคำที่ผสมด้วยสระอหมดเลยลูกนะคะเดี๋ยวไปฝึกอ่านกันก่อนนะคะก่อนที่จะโยงโอเคไหมคะพร้อมหรือยังลูกพร้อมแล้วนะคะไปดูคำที่หนึ่งกันเลยค่ะสออีสีซออซอ สีซอ ทออทอผออาผาผาไม่ถูผ้า ทอผ้า งอองอขออาขา งอขาดออินอดินสออสอ ดินสอ กอนอกรกรไม่โทก้อนหออินอหินก้อนหิน คำสุดท้ายนะคะหอนออนอหนอน หลังจากที่ฝึกอ่านกับคุณครูเสร็จแล้วนะคะให้ลูกเตรียมไม้บรรทัดกับดินสอเลยค่ะ โยงเส้นจับคู่คำกับภาพ ให้ถูกต้องนะคะแล้วก็ระบายสีภาพให้สวยงามนะลูกนะเขียนชื่อด้านล่างด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะกับครูพิตาในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ